ตอนนี้ผมและคณะศิษย์นะก็ทยอยโอนเงินเข้าบัญชีร่วมบุญของวัดบางคลานนะเพื่อเป็นจตุปัจจัยไม่ให้ผู้บวชต้องมีภาระ ในเร็ววันนี้จะมีข่าวดีเอาละงี้แล้วกันเอางี้ก็แล้วกันนะครับจะมีข่าวดี จะเป็นมหามงคลต่อชาวพิจิตรเลยแหละเอางี้ดีกว่านะ แต่มงคลแรกก็คือมงคลบวชพระ แล้วมงคลบวชพระนี่ไม่ไม่ใช่แค่บวชนะคือผมเนี่ยมีศรัทธามากผมจึง เป็นประธานอุปถัมภ์นำคณะศิษย์และสายบุญร่วมบุญบวชพระ ตอนนี้ผมและคณะศิษย์นะก็ทยอยโอนเงินเข้าบัญชีร่วมบุญ ของวัดบางคลานนะ เพื่อเป็นจตุปัจจัยไม่ให้ผู้บวชต้องมีภาระแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ นะครับที่มีลูกคุณพ่อแม่ที่อยู่พิจิตรหรือจังหวัดใกล้เคียงหรือจะ คนไทยที่เป็นชายไทยอายุพร้อมบวชไม่มีข้อห้าม นะในการบวชนะสิบห้าวันณวัดบางคลานวัดหลวงพ่อเงิน รับหนึ่งร้อยสามสิบแปดรูปรีบสมัคร แต่ ประชาชนชาวพิจิตรทุกอำเภอ ที่เป็นบุตรหลาน นะลูกหลานชาวพิจิตรอย่าพลาดคุณอยู่ในจังหวัดพิจิตรพลาดโอกาสนี้ไม่ได้เลยนะ